บอกเพื่อนบอกลองถามเพื่อนด้วยอยาก cast ใช่ไหม โอ้ ตุกอีกหนึ่ง โอเค
ผมไม่มีอะไรเลยนะครับในตัวตอนนี้ มีสติ๊กสิบสี่อันกับที่ตัดขนแกะที่เก็บได้เมื่อกี้
ผมทิ้งเองครับ ไหนครับ คุณอยู่ไหนเอา คุณมารับของหน่อยครับ
เขาบอกว่า อืมอยาก cast
ฝากของนะ ฝากของ
เขาบอกว่าเขาอยาก cast อ่ะ
โอเคครับ มา part หน้าเลยครับ part หน้า ฝาก คุณ คุณครับเตา เตาเผาให้หน่อยครับ เตาเผา
เขาบอกว่านะเขาอยาก cast ถ้าเกิดให้เขา cast นะเขาจะหาเพชรเจอร้อยเปอร์เอ้ยหาเจอพันเปอร์เซ็นต์บอกไว้ก่อนเขาบอก
โอ้โห พันเปอร์เซ็นต์ คงไม่เสียหรอกนะ บอกเขาว่า เออ เออ แล้ว แล้วเขาเฟซเขาอะไรอะครับ เฟซ เฟซเขา
ไม่รู้สิครับผมคุยในทางฮามาชิ
อ๋อ ครับ บอกเขา part หน้าก็ได้ อ้าว what the fuck แล้ว แล้วกับผมจะมาทำ ทำเชี่ยอะไรตรงนี้ครับ ไม่อ้อมมาที่เดิม โอ้ย ที่รู้เราแหลกและแหลกมากเลย แล้วก็เจอลาวาอีกทีหนึ่ง ที่เดิมนี่หว่า อุ้ยอุ้ยโดน โดน โดน
เขาบอกว่าได้ไม่เชื่อลองดูครับบอก
ไม่เชื่อลองดู โอ้โห ขอเฟซมาคุยด้วย โอ้โห แหลกแหลก เลยเขาเข้ามาก็ได้เลยครับ บอก ไอ พี เข้าไปก่อนเลยครับ
เอ้าเซิร์ฟนี้เห็นหน้าเซิร์ฟมันบอกว่ารับแค่สองคนไม่ใช่เหรอ
เอาเลยครับ
ออกไปปรับก่อนสิ
นะครับ ปรับได้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาสักครู่หนึ่งนะครับ
ครับโอเคไปสามสองหนึ่งออกกัน
โอเค โอเคนะครับ กลับมากันต่อนะครับ ก็ได้แขกรับเชิญคนใหม่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อกี้คุณ คุณเอิร์ธหลุดนะครับ ก็รู้สึกว่าคนคนนี้ เดี๋ยว ก็คนคนนี้นะครับ หาเจอแล้วครับ
โอเคครับหลุดตามเดิม
ครับ เอ้ย เขาทำไมเขาหาเร็วจัง หรือว่ามีมอดเอ็กซเรย์วะ ชักไม่มั่นใจนะครับ โอ้โห เจอทั้งสองอัน
แน่นอนครับ
เอ็กซเรย์ใช่ไหมครับ
<laughs>
มาเลยครับ พันเปอร์เซ็นต์
เปิดเซิร์ฟยังเนี่ย
ผมได้แล้วครับ สองอันครับ
เปิดเซิร์ฟยังอ่ะ
เปิดเซิร์ฟแล้วครับ น่าเล่นกับคุณ
เอ้าไม่เข้าไม่ได้วะ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมลองเข้ามานิดนึง เข้าได้นี่ครับ
เดี๋ยวผมลองออกเข้าใหม่ดู
โหแม่ง
โอเคได้ครับ
มี เออผม
แต่ผมจะค้างนิดหน่อยนะครับ
เออไม่พี่สั่นหน่อยครับสั่นนิดนึงเพราะว่าเสียงครับ
อ๋อ เมื่อกี้นี่เขย่า
<laughs> โอ้
เขย่าทำเอ็กโค
เฮ้ยเสียงพี่แปลกจริงครับ
อ๋อ
เอาเลยครับโอ้ยดังดังดัง
ดังเกิน
ขนาดผมว่าผมมีอะไรวะ sixth sense แล้วคนนี้เขามี double sixth sense เลยครับคนนี้
สรุปแล้วเขาได้ยินที่เราพูดไหมเนี่ย
เออไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินครับ
อ้าวไม่ได้ยินเหรอ
คนนี้ครับเขาโหดมากครับ <laughs> พี่เออเปิดไมค์นะครับเปิดไมค์ครับเปิดไมค์ ยังไม่เปิดดีครับยังไม่เปิด
เปิดได้ไง บอกใครอ่ะ
<laughs> ผมได้เพชรแปดอันแล้วครับแม่งโหดจังเลยอ่ะ ครับเชิญหาต่อเลยครับคุณนิกโอเค
โอ้ skeleton โหด ใครจะไปสู้ได้ล่ะ มันดับ
ได้ยินได้ได้ยินนะครับแต่ว่าเออเสียงพี่มันก็เขาสั่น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 ยังไงไม่รู้เลย
ดับดินสู้
นะครับ
ประมาณร้อนมาก
<laughs> มันไม่พี่มันแตกๆอ่ะ เบาครับเบาเบา
เบาเบามากไหม
ก็เบามากเลยครับ
เออเดี๋ยวปรับเสียงแบบ
ครับ ไปปรับไมค์ก่อนก็ได้ครับ
โอ้โห
โหแม่งเจอทองอ่ะ <laughs> เมฆมากเลยครับเนี่ยเมฆมากจนเจอต้อง ต้องใช้มอส X นะครับ
อะไร
โอ้โหมีการถาม มีการถามว่าผมเก่งเก่งผมเก่ง เจ๋งปะล่ะ โอ้โห นะครับเจ๋งเจ๋ง
เสียงดังยัง
เออเมื่อกี้ดังกว่านี้ครับ
ดังกว่านี้อีกเหรอ
ครับ โหแม่งโหดว่ะ ได้เพชรแปดอันแล้วครับแปดอันแล้ว แปดอันแล้วครับ
มอสชัวร์ นี่
เสียงพี่มันแบบว่าขาดขาดหายหายครับ
ฮะ
เสียงพี่ขาดขาดหายหายครับ
อ๋อ ใส่สายไม่มันไม่ดีมั้ง
<laughs> พี่ลองเสียบสายไมค์ให้ดีกว่านี้ครับลองเสียบสายไมค์หน่อยครับ สักครู่นะครับ
เป็นยังไงครับ
พี่เสียบแน่นสุดแล้วใช่ไหมครับนี่
ครับ
พี่ลองลองบอกว่าเออ แบบว่าขยับออกมันมาอีกนิดอะแล้วมันจะเสียงพอดีเลย
เดี๋ยวออกมาอีก
ครับเบาๆมาอีก
แป๊บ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  เอ่อ โอเคเป็นไงดังไหม
เสียงดังโอเคครับแต่ว่าเสียงมันแปลกๆไม่เหมือนเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้เสียงรีบเสียงเสียงเรียบมากเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจออีกแล้วโหแม่งจะไม่เกินไปแล้ว
เป็นไง
ครับ
ทีนี้เป็นไง
แบบนี้ก็เริ่มชัดขึ้นเหมือนเมื่อกี้ครับลองขยับออกอีกนึงครับ
เป็นไง
อีกนึงครับอีกนึงครับ
พอยังเนี่ย
ยังครับ มันมันว่าเสียงแปลกๆมากเลยครับผมว่า เมื่อกี้เสียงเรียบมากเลย ครับ
ยังยังยัง
มันต้องเอาออกครับ <laughs> เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่มึนอีก
โอเคงั้นเอาแค่นี้ละ
โอเคครับเอาที่มันดีๆสุดแล้วกัน
ตอนนี้เราเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้อะครับ
อืม
ได้เยอะมากเลยตอนนี้ ไม่ทำไมคอมมานด์ไม่ได้เอ่ย
โอเค
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมลองไปปรับการได้ยินแล้วกัน สักครู่นะครับท่านผู้ชม
โอ้ skeleton โหดมากเราจะฆ่ามันได้ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแล้วปิดใหม่ครับเปิดแล้วปิดใหม่ดราม่าอีกแล้ว โอ้ โอ้โหแม่ง เมฟมากเลยครับ เมฟตรงต้องใช้มอดเอ็กซเรย์ นะเนี่ย แต่ก็ช่างมันครับได้มาแล้ว นะฮะโอ้โหจะเป็นโหลเลย โห redstone เยอะมาก Thank you หลายหลายเลย โอเค ได้แววครับ อ๋อ ทำไมตรงนี้นะครับ โยโย เสกที่ขุดให้หน่อยเหรอ โอเค เฮ้ย ทำไมวะ เดี๋ยวนะครับ เออ มัน ยังไงแล้วอะ ทำไมโทรไม่ได้วะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค เดี๋ยวนะครับ มัน มันเกิดปัญหา
เกิดอะไร
ได้แล้วครับ โอเคครับ เสียงอย่างนี้นะครับ ได้แล้ว
ปิดคลิปเออ อันตัดคลิปยังเนี่ย
ไม่ครับ ไม่ตัดทีครับ
โอ้โห ไม่หลังไมค์เลยเหรอ อันอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ครับ เดี๋ยวผมเข้าไปตัดในโปรแกรมก็ได้ครับ
อ๋อ
โอเค
จะลงวันไหนเนี่ย จะได้ไปดู
ตรงนี้ก็ได้เพชรสิบก้อนแล้วครับ เออ คุณเอิร์ธครับ จบคลิปเลยไหมครับ จบคลิป
ครับครับ ไปไปไปยืนจบคลิปกัน
ไปไปยืนจบคลิปกัน เดี๋ยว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 
แล้วค่อยมาต่อ part สาม
ครับ โอเคเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องมีของแถมด้วย เดี๋ยวนะครับ โอเคครับ ไปยืนที่ยอดเขาเอเวอเรสต์ครับ
มีด้วยเหรอฮะมีด้วยเหรอ
มีครับ นั่นไง เอ้า อยู่ไหนวะ อ๋อ นั่นไง ตรงนู้นครับ ตรงนู้น เรียกเพื่อนของพี่มาด้วยครับ คลิปนี้ประสบความสำเร็จได้ต้องขอบคุณเพื่อนของคุณเอิร์ธนะครับ <laughs> เดี๋ยวตามมายัง โห จะเอาอีกเหรอ โหดเกิน จบคลิปเบย ได้ได้
จบเบย
ได้แร่ครบแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเค แร่เพชรนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คุณ คุณ คุณ
กุดดี้
กุดดี้
กุด
ครับ โอเคเลย มาได้ไหม เกิดเกินสิบนาทีได้ได้อะไรสิบหกก้อน เจ๋งปะละ โอ้โห เจ๋งครับ เจ๋งครับ ขอชม ขอชม เดี๋ยวครับ มายืน มายืน มายืนซ้อน
ตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวคุณมายืนตรง โอ้ยโอ้ย ตก ชิปหายแล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวสักครู่ครับ ขออภัยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปเก็บของแป๊บนึงครับ โอ้โห มาเน่าตอนนี้ได้ไงวะเนี่ย โอ้ย ไปเก็บก่อน คุณยืน เอ่อ ทางซ้ายมือของบล็อกเพชรครับ
โอเค
ครับ เดี๋ยวเก็บของก่อน โอ้โห เอ็ก พี หล่นเต็มเลย เต็มเบย ของเยอะจุงเบย
ไง ตกลงไปเจ็บเบย
เจ็บเบยครับ ขาหักเบย แล้วก็เกิดใหม่เบย กุดดี้นะครับ คุณกุดดี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายตอนกลางคืนเลยนี่แหละสวย เออ ให้คุณกุดดี้ยืนบนบล็อก บล็อกเพชรครับ เขาคนหาเพชรครับ แล้วให้ผมอยู่ตรงกลาง ผมเป็นคนถ่าย โอเค แล้วเพชรถือเพชรคนละก้อนครับ
อืม
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โห งกนะเนี่ยงกนะเนี่ย
เดี๋ยวครับ ตอนนี้เพชรจนๆอยู่ครับ <laughs> เอาไปทำบล็อกเพชรหมดแล้ว เดี๋ยว เอาทำอะไรอยู่ขึ้นมา ถือบล็อกเพชรคนละก้อนนะครับ บอกเพื่อนพี่ด้วยครับ ถือบล็อกเพชรคนละก้อน เอ้ย เออ ถือเพชรคนละก้อน บล็อกเพชรเฉยเลย
บอกเพชรเยอะไปมั้ง
ครับ โอเค ผมตรงกลาง yes นะครับ หันหน้ามาก่อนครับ บอกเพื่อนพี่ เพื่อนพี่หันกลับหลังอยู่ ก่อนจบครับ ก่อนจบ โอเคนะครับ สาม สอง หนึ่ง แชะ ครับ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช ยูเซอร์ สแลช ช็อกโกแลต Cga นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ